สวัสดีครับ เคยเจอกันไหมครับคำเชิญชวนบนโลกออนไลน์ที่มันทั้งอบอุ่น แล้วก็พิเศษมากๆครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าคำเชิญชวนที่ว่าเนี่ยที่เขาเปิดพื้นที่ให้เราได้หยุดพัก แล้วก็เป็นตัวเองจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง คำถามนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างเราได้ยินกันทุกวันเลยนะ แต่เคยลองกลับมาถามตัวเองกันบ้างไหมครับว่าไอ้คำว่าสบายดีที่เราตอบกันไปเนี่ยมันออกมาจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ ของเราอะสักกี่ครั้งกัน
นี่แหละครับ ภาพที่มันสะท้อนความรู้สึกของคนยุคนี้เลยก็ว่าได้นะ คือข้างนอกเราตอบไปว่าสบายดี แต่ข้างในน่ะบางทีหัวใจมันกำลังร้องไห้อยู่เลย เป็นความรู้สึกที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงพยักหน้าตามเลยล่ะครับ
เอ๊ะแล้วทำไมล่ะ ทำไมเราถึงต้องซ่อนความรู้สึกจริง ๆ ของเราเอาไว้ด้วย ใน part แรกนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้โลกที่หมุนเร็วเกินไปเนี่ย มันสร้างแรงกดดันให้เราต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาได้ยังไง ก็เพราะว่าในโลกที่ทุกอย่างมันไปข้างหน้าเร็วขนาดเนี้ย การจะหยุดพักหรือการแสดงความอ่อนแอออกมา มันกลายเป็นเรื่องน่ากลัวไปซะแล้วครับ เราจะกลัว กลัวว่าจะตามคนอื่นไม่ทัน กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนขี้แพ้ และไอ้ความกลัวนี่แหละครับที่ทำให้เราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าหน้ากากคนเก่งขึ้นมา คือต้องดูเหมือนว่าเรายิ้มสู้ได้ตลอดเวลา ต้องคอยบอกตัวเองว่า เฮ้ย เราไหวสิ แล้วก็เก็บความรู้สึกแย่ๆทุกอย่างไว้ข้างในสุด ทั้งหมดนี้ก็เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ก็เพราะเรากลัวจะถูกคนอื่นตัดสินไงครับ
แต่พอเราต้องใส่หน้ากากนี้นานๆเข้า มันก็เหนื่อยใช่ไหมครับ ทีนี้แหละครับ เรื่องราวมันก็พาเรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เป็นเหมือนคำเชิญให้เราลองทำอะไรที่มันตรงข้ามกับที่เคยทำมาโดยสิ้นเชิง
ประโยคนี้ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ มันเหมือนมีคนมากระซิบข้างๆหูเราว่า เฮ้ ไม่เป็นไรนะที่จะไม่เข้มแข็ง ไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกเหนื่อย เพราะตรงนี้ แค่ตรงนี้ระวังทุกอย่างลงก่อนก็ได้ แล้วไอ้พื้นที่ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ ใน part นี้เราจะมาดูกันครับว่า หลุมหลบภัยทางความรู้สึกที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
โหคำนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ หลุมหลบภัยทางความรู้สึก ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือที่ที่ใจของเราจะปลอดภัย ไม่ว่าข้างนอกจะมีพายุอารมณ์หรือคำพูดแย่ๆโหมกระหน่ำแค่ไหนก็ตาม ที่นี่คือที่ที่เราจะเป็นตัวเองได้แบบ100%
กฎของที่นี่มันง่ายมากเลยครับ เพราะมันคือการไม่มีเจ้านาย ไม่มีลูกน้อง ไม่ต้องมีความคาดหวังจากใครทั้งนั้น ไม่มีแม้กระทั่งคนที่รู้จักเรา และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้น โอ้โห มันคืออิสระที่แท้จริงเลยนะครับ
โอเค พอเราเข้ามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว แล้วไงต่อ เราจะทำอะไรได้บ้าง ส่วนนี้แหละครับ จะพูดถึงการลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันง่ายมากๆ แต่ผลลัพธ์ของมันเนี่ยทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
จากนี้ไปนะครับ ลองฟังดูดีๆ ว่ามีคำถามไหนที่มันตรงกับความรู้สึกข้างในใจของเราตอนนี้บ้าง อย่างเช่น เหนื่อยกับงานที่แก้ยังไงก็ไม่จบไม่สิ้น เป็นอยู่หรือเปล่าครับ หรือบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกเสียใจ จากคำพูดของใครสักคน ที่มันยังฝัง ยังติดอยู่ในใจเราอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นความกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือบางทีก็แค่รู้สึกดิ่งอะครับ ดิ่งลงไปเฉยๆแบบไม่มีเหตุผลเลยก็มี ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ และนี่คือ Key Message ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่ว่าเรื่องที่เราเจอ มันจะดูเล็กน้อยแค่ไหนในสายตาคนอื่น แต่ถ้ามันหนักสำหรับเรา นั่นแปลว่ามันสำคัญ มันคือเรื่องจริง และมันมีค่าพอที่เราจะใส่ใจดูแลความรู้สึกตัวเองครับ แล้วเราจะวางความรู้สึกหนักๆนี้ลงได้ยังไง วิธีมันง่ายนิดเดียวเลยครับ 1. พิมพ์ทุกอย่างที่รู้สึกออกมาให้หมด 2. ทิ้งความหนักอึ้งทั้งหมดไว้ในคอมเมนต์นั่นแหละ 3. หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และ 4. ปล่อยให้ตัวหนังสือเหล่านั้น ช่วยแบกความรู้สึกของเราเอาไว้ แทนเรา แล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งผมว่าเป็นส่วนที่อบอุ่นหัวใจที่สุดเลย มันคือคำสัญญาที่ทำให้หลุมหลบภัยแห่งนี้มันสมบูรณ์ เขาเริ่มต้นคำสัญญาอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่า ที่นี่เนี่ยอาจจะแก้ปัญหาให้ใครไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการแก้ปัญหาได้ก็คือ อย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ต้องแบกรับความรู้สึกนั้นไว้คนเดียวอีกต่อไป แค่ได้รู้ว่ามีคนรอฟังอยู่ ภาระที่เคยหนักอึ้ง มันก็เบาลงไปเยอะเลยนะครับ และนี่ก็คือคำเชิญสุดท้ายที่เรียบง่าย อ่อนโยน แต่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดเลย เป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆว่า ไม่ว่าวันนี้จะไปเจออะไรมา ที่ตรงนี้มีคนนั่งรอฟังอยู่เสมอนะ เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนว่า เราไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ครับ